เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม ที่มาให้แนวทาง ลาวพัฒนา วันศุกร์ที่18สิงหา2566เมื่อคืนวันพุธที่16พี่น้องโชคหมานมาเนาะ พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำ ท่านใดง่ายเงียบก็แก้ตัวใหม่เมื่อวันศุกร์ที่18ส่วนของแอดเนี่ยก็เข้าตรงๆแต่เป็นตัวร่องพี่น้อง1516เข้าตรงๆแต่นั้นเป็นตัวร่อง ไปเน้นอยู่ที่ผลเน้นติด8 8 5 8 6 8 1ผล เพราะว่าเลขวิ่ง8 8กับ5มาเข้าตัวร่อง เข้า16ตรงๆ อ่ะ ตามกันต่อเบิ่งกันต่อพี่น้อง เพราะว่าเลขล่ามันออกกันเลขล่างมันออก16เนาะ เลขบนออก697เลขล่างออก16ก็เข้า16ตรงๆ มาตามกันวันศุกร์ที่18วันศุกร์ที่18โอ้ย วันศุกร์ที่18สิงหา66ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวิน9 7 9 0 1 2 4 5เลขติดเลขวิ่นได้พี่น้อง เลขติดเลขวิ่น ที่นี่ก็มาจับคู่บนล่าง จับคู่บนล่างก็ได้29 20 25 19 10 15 49 59 24เก่าคู่เก่าหางคือเก่าพี่น้อง บนล่าง เขียนผิดพี่น้องขอโทษขออภัย บนล่างวิ่งลูด9บนล่างวิ่งลูด9กับ2
สีน้ำเงินเด้อ ทำไมย่างดู
บนล่างวิ่งลูด9กับ2 ส่วนตัวเน้นให้เน้น งวดที่แล้วบ่เข้าตัวเน้นเด้อพี่น้องเข้าตัวร่อง16เน้น3คู่3หาง เป็นจังซี่ ส่วนเลขวิ่ง ว่ามันนึงว่าเขาได้อพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด9กับ2เน้นที่9เน้นที่9ได้อพี่น้อง ส่วนตัวเน้นจับคู่กับ92เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอ ตรงแล้วบาดนี้ วันศุกร์ที่18สิงหา2566ลาวพัฒนา ส่วนเลขติดเลขวินนะ97 90 12 45ถ้าพี่น้องมัก บ่มักแอดจับให้ก็จับเอาในตารางนี่ก็ได้ ถ้ามักเลขเป่าเลขเบิ้ลก็คือ99เพราะว่าเก้ามันส้น จับคู่บนล่าง29 20 25 19 10 15 49 59 24ส่วนตัวเน้นก็29 19 49เน้นติดเก้า เลขวิ่งลูดบนล่างคือเก้ากับ2เน้นที่เก้านะพี่น้องนะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม 2 ทุ่มครึ่งของวันศุกร์ที่18ขอให้โชคๆมันๆรวยๆเฮงๆสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม